ไปดงฉีกออกกำแพงขวาเลยแล้วเฉียงเวทซ้ายออกไปน้องเฉียงเวทซ้ายไปเฉียงเวทซ้ายไป
แถบแล้ว
ดูบนไปด้วยแถบบนไปด้วยแถบบนลายตรงไปด้วยตั้งต่ำหน่อยหน้าธงหน้าธงเวทเราถึงอยู่แล้ว
ผมไล่ออก
แอดมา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 เอาตัวหน้าสุด
ไปไม่ได้ที่ดิ
เอสข้างธง
ที่ไหนตรงนี้
โดนลองกองกูแล้วลงเล็กด้วยมันมุดมันมุดมันมุด
เบส
มันมุด
ขาอยู่จับขาอยู่จับขา
พยายามจะมามุดตรงนี้
ไล่ออกไล่ออกพี่
โอ้โหแล้ว
ขึ้นไปซ้ายเลยขึ้นไปซ้ายบน
แฟนไทย
ไปซ้ายบนไหนไหนซ้ายบนไหนซ้ายบน
เคลียร์ในดงนั่นหน่อย
มาเถอะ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 มาลงอ่ะเถอะมาโยนเล่ถึงโยนเล่ถึงเปิดเซฟตี้เพื่อนด้วย
ตอมหลังแล้วพี่
ไปเล่นไปเล่นไปเล่นไปเวทถึงเบ้า
ไหนหยุดบอลไหนหยุดบอล
เวทได้เปล่า
น้ำเบรกขึ้น
ตอมออกตอมออกพี่
3 4โบนั่งแดกเบียร์นั่งแดกเบียร์
เส้นกิจเส้นกิจ
เดินขึ้นมาไม่ได้เส้นกิจดิหลังไหนเนี่ย
มาขึ้นมาคันเถิบขึ้นมาช่วยไหนอีกโอ้โหเยอะมากเลยน่าเล่นเลยเนาะลงขวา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 
มันเอาไหน
ไหนไหนไหน
ที่แล้ว
ไหนระวังไหนระวังเราขึ้นขวาบนเราขึ้นขวาบนขวาบนเรารอตรงนี้อยู่
ที่สาม
มันเล่นแถบ
เข้าอุโมงค์เอาแถบออกให้ไหนหน่อยหรือไปหรือไปหรือไปไหนเดินตามเลยที่ขอแถบให้เอา
ไหนแม่
ไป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 ไหนเดินตามไหนไหนเดินตามไหน
ตอมออกตอมออก
ไม่มีเลยฟังฟังฟังลงเดี๋ยวมุดลงไปในท่อเลยลงไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายในรูเลยซ้ายในรูซ้ายในรูแล้วเวทออกมาเนาะเดินไปเดินไปเดินผ่านไหนไปเราชิงในอุโมงค์ก่อนไป
เข้าโมงก่อนเข้าโมง
ไอ้เหี้ยแบงค์นี่รำคาญเลย
มันจะเล่นอะไร
ลงขวาล่างเลยเพื่อน
ใครมา
มันยืนกระจัดกระจาย
เฮ้ยใครมาใครมาออกขวาบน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 ไปไป
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไปซ้ายบนเลยไปเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ขวาบนนั่นแหละ
เด็กแนวป่ะ
เดินมาล่างเดินมาล่างเดินมาล่าง
ลงแล้ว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 
น้องมาเดินลงมาแล้วเข้าอุโมงค์แทนจบเลย
โบขึ้นบนไป
เข้าอุโมงค์มาเข้าอุโมงค์มาเปิดแถบรอเลยเปิดแถบรอเพื่อนเลยไหนมาแค่หน้าอุโมงค์เส้นบั๊กอะเส้นบั๊กอะ
ยืนน
ถอยลงมาอีกนะถอยลงมาอีกนะไม่ต้องห่วงโซนนะไม่ต้องห่วงโซนถอยลงมาบอกถอยก็ถอยเลยเนาะรับรองออกมาสวยรับรองคลิปออกมาสวยนะคุณฟังวัว
อยู่แค่นี้พอ
เคลียร์ตรงหลักตรงหลักตั้งตรงเส้นกิจเพื่อนตรงหลักตรง
สวย
เนี่ยจ่อไฟไปล่างมาเพื่อนจ่อมาจ่อมา
เข้าอุโมงค์ไปนะดงอยู่ในอุโมงค์
มาดงหน่อยมาดงหน่อยมาดงหน่อยเพื่อน
ไอ้เคลียร์ให้หมด
เพื่อนเฮียมึงนับโบ
เคลียร์หมดเคลียร์หมด
ตอมออกพี่
โบดีนะโบดีจะหมดแล้ว
ไปน้ำเบรกขึ้นดิ
ไปเลยเรายังไม่ได้ลงวาร์ปนะเว้ยไม่ลง
ไอ้เหี้ยคนไหนอย่าไป
ลงที่กระแพงบนโยนเวทเลยหยุดโยนเวทไม่เดินไม่เดินนะ
ตั้งเฉยอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
ไว้ตามไหนไปก่อนขอ10 วิขอ10 วิเล่นไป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 
ฟิวไปหลังประตู
ขอเผาไหนเดี๋ยวเดินเลยนะเดี๋ยวเดินเลยนะฟัง นะฟังนะสามไหนเดินลงเลยเดินลงเลยเดินลงเลยทิ้งไหนเลยเออตามลงเลยตามลงมาตามลงมาตามลงมาเลย
แต่ผมนะ
ตามมาตามมาตามมาอย่างนั้นสวยเนาะแอดฝั่งไหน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 
แถบมาแล้วแถบแล้วแถบแล้ว
มี
ถอยบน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 ให้เขาให้เขาให้เขา
เฮ้ยกูตำตรงหลัง
ไปอีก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 ตอนนี้ลง
เดินอีกเดินอีก
ไม่ลึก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 เล่น
เดินสุดเลย
เล่นเขาไหน
ตรงหลัง
สายสุดเลย
เออได้แหละเล่นไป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 ลงยืนดีๆยืนดีๆยืนข้างวัด
ทุบแล้วทุบแล้ววิ่ง
ไม่ได้ว่ะมันเติมประตูนี่มันเติมซ้อนเราว่ะน้อง
ไหนมาเดินกลับ
ใครมา
ไหนเวลาพูดหลัง
มาหลัง
ไหนเดินกลับ
ประตูสองเจอประตูสองเจอประตูสอง
ตลาดสี่ข้างหลัง
ตาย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 
ไปเชื่อผม
ตาย
ตัวนี้ติดไหมติดไหม
ไอ้มึงเดินออกวาร์ปเลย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 แล้วมันเข้าไปเข้าที่เราไปมันเข้าประตูของเราไป
อ้อมไป
ตายด่วนเลย
แถบไปอยู่แถบไปอยู่แถบไปอยู่
ไว้กินมาได้ไหลลงไป
ไหล
ตัวเลยเล่นกับไป
ไหนเข้า
ตัวเลยเก้าด้วยไอ้เหี้ยลงมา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 
เดินอีกเดินอีกเดินอีก
ไปเล่นไปเล่นไปเล่นไปไม่กลัวไม่กลัวเล่นไม่กลัวเลย
ชาวอยู่ชาวอยู่
เล่นไปไอ้เอิร์ธไอ้เอิร์ธอยู่ไอ้เอิร์ธ
เดินอีก
ยื้อไว้
ไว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 
ไม้ฟออยู่ประตูสามเอ้ยไม้ฟออยู่ประตูสอง
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
เล่นหน่อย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 
ไหนไหนออกจากลายบัสไปนะไหนออกจากลายบัสไปนะ
พี่ชัด
ไหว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 เชื่อกู
พี่ชาติผมตอมหลังแล้วขับไว้ตอมหลังแล้วขับไว้
เออได้อยู่
มันวิ่งนะมันวิ่งนะเดิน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 
เดินอีก
พี่ไม่ออกไม่ออก
พี่ในฟอในฟอ
พอพอพอ
เดินที่ไหนพี่
แถบหลัง
อะไรลงพี่อะไรลงให้หมดอะไรลงให้หมด
เดิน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 ใส่ไหนปอก่อนไหนเออตาม
คิวไปข้างหลังเลยคิวไปข้างหลังเลย
ไล่ออก
ได้
หันหลังเลยหันหลังเลย
สี่บอกสี่บอก
เล่นไปเล่นไปเล่นไปดงตั้งล่างอยู่ตอนเนี้ยเออแอดเคลียร์ในดงอย่างเดียวสวยเล่นง่ายเลย
ไม่น้อยแล้ว3 4ขึ้น
เล่นง่ายเล่นง่ายตอนนี้เล่นง่ายแล้วเดินเดินเดินขยับขยับขยับสามช่องขยับ
ขึ้นมานะสูงสูง
ขยับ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 ลงมา
พี่ชาติมีโซเวียตนะมีโซเวียตนะอยู่ซ้ายนะประตูหลังนะโซเวียต
ไปไปไม่ลึกไม่ลึกไม่ลึกงั้นกลับมางั้นกลับมาดึงมา
มีโซเวียตนะระวังนะระวังระวังหลังนะ
เอาไหนฟอร์หมดเอาไหนฟอร์หมดเอาไหนฟอร์หมด
มีตรงนั้นมั้ย
เห็นไปไม่ถึง
ตอมหลังนะ
โบนี้โบนี้
อย่าให้เราโดนหลังนะอย่าให้เราโดนหลังนะเอกดูไว้นะ
ระวังอย่าทิ้งไงดิ
มาขึ้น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 มาเล่นแล้วเหลือ3 4คนขึ้นมาเล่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 นเออ
บอกให้หมด
เออ
เฮ้ย
ไหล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 
ไว้เนี่ยผลักกันมั่วซั่วหมดเลย
เห็นป่ะ
แล้วพี่ตอมหลังแล้ว
เรากูรอดได้อยู่ฝั่งบนเนี่ย
นอนแม่นอนตาย
บน
มันมีข้างบนอีกอยู่ข้างบนสามสองตัว
โอ้โหแมงเย็ด เล่นไปเล่นไปเล่นไป
วนหลังอยู่
ไอ้มาบอลขวาบนนี้
ไปกูเติมปั๊มกูเติมปั๊ม
ขึ้นเลยดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมา
เห็นนะเห็นนนฝัดปะไหน
พี่เราจะปิดน้ำวัดแล้วนะ
ใครปิดเลยปิดเลยปิดได้ปิดเลยนะปิดถ้าทางไหนโบมาได้โบเลยนะ
วิอ่ะลูกวิลงมาที่ในรูน่ะ
ไหนไหนไหน
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เห็นไหนไหนปอปะ3 4เข้า
ฟังเดี๋ยวมันดึงมาในรูดงกลับมากลับมาน้องกลับมาดงดึงมาในรูเลยแล้วเวทไปเวทขวาบนอ่ะ เวทไปเวทไปเวทไปยืนหน้าธงเลยหน้าธงเล่นไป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 มันเติมมาซอมบี้ข้างแน่มันเติม
ไอ้แฟงฮูลิแกนติดอยู่หลังนะ
เราก็ปั่นไปปั่นไปปั่นได้ปั่นเอิร์ธอยู่ไหนเอิร์ธอยู่ไหนเอิร์ธอยู่ไหนเอิร์ธไล่ได้เปล่า
ไม่ได้ไม่ได้ผมติดไหน
อ้าวทำไมโดนปั่นตายเองวะ
เวลานั่นแหละขึ้นที่ปักหลักได้เลยมันจะดันดึงมาดึงซ้าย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 มา
ดึงลง
แถบเราต้องมีไอ้นาฬิกา
ดึงลง
อะไรนะ
ไอ้หลับ
ง่วงเหรอไอ้สัตว์
หยุดแค่ธงหยุดแค่ธง
ถอยซ้ายนะถอยออกซ้ายตรงๆนะถอยออกซ้ายตรงๆแถบหน่อยดิไม่มีแถบมา
บงล่างเลย
ลงล่าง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 แถบ
พี่ใครมา
ลงล่างหลอดอยู่หลอดอยู่พอ
แยกไหนยืนแยก
วิ่งอยู่
แล้วเล่นเลยแล้วเล่นเลย
สอง
ไอ้ปอบไอ้ข่ม
โบขึ้นโบขึ้น
ไอ้มันก็ไม่เล่น
3 4โบ
มาเล่นกู
มันเว้นไม่ได้
ไอ้ตรงหลังตั้งหน้าธงไว้ตรงหลังตั้งหน้าธงไว้เพื่อน
หลังอยู่
มีไนท์ตามวิแล้วนะแอดครับมาช่วยวิหน่อยแอดมาช่วยวิ
ไอ้โคนตรงหลังหน่อยดิสูงมาโคนตรงหลังหน่อย
ได้เปล่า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 
หมดยังกูเลยขึ้นวี
หมดแล้ว
อยู่ไหนตรงหลักอยู่ไหน
เข้าแล้ว
ขึ้นวีสายบนสายบนขึ้นวีมันนี้
วิมันเว้นไม่ได้เลย
ออกไม่ได้เว้ยอยู่เนี่ยมันก็อยู่อะมาวะหมดยังหมดยังเล่นไปเถอะเล่นไปเถอะเล่นไปเถอะ
อยู่เนี่ยอยู่ไหน
คนแล้ว
พี่โซเวียต
วิ่งไปอยู่เห็น
กูโซนแทกนี้อยู่
ตัวหนึ่ง
จ้าไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
เรียก
ดึงล่างดึงล่างดงขึ้นขวาบนเชื่อพี่เดี๋ยวหมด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 เร็วแถบไว้แถบไว้แถบไว้ติดขวาบนไว้เลยมันต้องใส่ยูเนียนด้วย เล่นไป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 
เดินเดินเดิน
เดินเดินเดินเสียบเลยเดินเสียบเลย
ได้เลยได้เลย
เดินเสียบเลยเดินเสียบเลยลงลงลงแค่แล้วเฮ้ย
ปั๊มได้
เละแล้ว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 เราเดินลงล่าง
ออกนะผมโดน
เราเดินลงล่างป่ะเราเดินลงล่าง
ทะลุเลยทะลุเลย
ไม่ได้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 เราเดินลงล่างเราเดินลงล่างเล่นให้
โบไปโบไปโบไป
เด็กกูเด็กกูเด็กกูเด็ก
สี่โบ
ปั๊มหมดปั๊มหมด
สั่งได้เลยได้ได้ได้เลย
เดินอีกอันมาช่วยเก็บแถบนี้อันมาช่วยเก็บแถบนี้
หมดด้วยไม้หมดด้วยฟิว
ได้เลยได้เลย
เดินอยู่เดินอยู่
ลงวาร์ปลงวาร์ปมาเรื่อยๆลงวาร์ปมาเรื่อยๆลงวาร์ปมาเรื่อยๆลงวาร์ปมาเรื่อย
ต้องมีมันเราโดนโซหลังว่าเราโดนโซหลังว่า
ทะลุเลย
ไอ้ไวเรียกไว
มาทางขวาไม่ได้ป่ะไม่ได้ไม่ได้อยู่ในดง
มาทางขวาไปเลยประตูสี่มาเลย
น้องเดินจากประตูสี่ไปเลยไหม
คนหลักเราหายอ่ะ
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเติมเล่นไปก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่รีบกูบอกให้เรียกไงไป
ได้
เลยเรียกประตูหนึ่ง
ได้อยู่แถบ
ตรงหลักขึ้นตั้งบนตรงหลักขึ้นตั้งบนตรงหลักขึ้นตั้งบนขึ้นตั้งบนขึ้นตั้งบนเร็ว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 
กูเข้าไม่ได้เฮียสาราสี่
เติมไม่ได้เติมไม่ได้สาระเนี่ยโบนจะไม่โดนเวท
มาแล้ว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 
ไม่โดนเวท
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยสเลนมันปล่อยสเลนเออ
เฮ้ยได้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 
ไอ้กูมาหลังแล้วมาหลังแล้วมาหลังแล้ว
เลยได้เลย
บอสทุบไปทุบไปทุบไปโดนกูแล้วโดนกูแล้วแถบแถบแถบหมดแน่นอนเนาะ
แล้วไม่มี
มาตั้งต่ำกว่ามันหน่อยมาตั้งต่ำกว่ามันหน่อยมาตั้งต่ำกว่ามันหน่อยเออมีเวทเรามีหวะมีเวทเรามี
มีอยู่ตอมหลังให้อยู่ ตอมหลังแล้ว
ต้องย้ายวาร์ปอ่ะกูต้องย้ายวาร์ปมึงถึงได้เปรียบเนี่ย
ได้ย้ายวาร์ปแล้วเวทได้แล้ว
เติมเท้าอ่ะ
มึงสั่งก่อนนี้มึงสั่งก่อนนี้
ประตูสี่เรียกไม่ได้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เติมมา
เติมไปก่อนประตูสี่เรียกไม่ได้
แถบแล้วแถบแล้วแถบแล้ว
ไอ้ไว้มึงเดินประตูสี่แล้วมึงวิ่ง
มันเติมจากช้าเลยมันเดินมาจากประตูสามเนี่ยเดี๋ยวก็
ไม่ได้เลยฟิวไอ้เหี้ยซีอาร์เล่นกับกูอยู่
มา
ได้เราไม่หมดหรอก
ผมโตบอก
เติมไปก่อนที่กูหาอยู่
ไหนฟอไหนฟอเติมประตูหนึ่งไหนฟอเติมประตูหนึ่งไหนฟอเติมประตูหนึ่งมึงอยู่ไหนกันแล้วเนี่ยน้อง
แยก
อยู่กลางงออยู่กลางงออยู่กลางงอ
เดินเลยกลาง
ไว้มึงเข้าประตูสามแล้วเรียกในรูก็ได้เนี่ยว่าง
ต้องเติม
ตรงหลังนี่มาเพื่อน
เติมไม่ได้เลย
คนนี้อยู่ประตูคนนี้อยู่ประตูหนึ่งเป็นไงเติมได้ป่ะ
พี่มันน้อยกว่าเราแล้วพี่
มันน้อยกว่าเรา
ก็เล่นไปดิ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 เติมประตูหนึ่งมาเติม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 มา
แอดไม่ลงอะค่ะ
แอดแอดออกวิ่งหมดเลย
เติม
แล้ว
ตรงหลังตรงหลังเพื่อนตรงหลังตั้งขวาล่างเพื่อน
ตั้งแล้วตั้งแล้วตั้งแล้วเนี่ยเกี่ยวพี่ไม่ได้จบเลย
โอ้โหเฮียไข่แบบไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้
มันทุบประตูมันทุบประตู
หมดแล้วพี่หมดแล้ว
เดี๋ยวไอ้นี่ดิซีจีดิพี่
เวทดักแล้วเวทดัก
เอาขึ้นไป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 
อยู่หน้าสามอ่ะ
เบสคือมึงฟังนะมันพิลล่ามันจะติดกันไม่ได้เว้ยมึงเพราะฉะนั้นมึงจะต้อง
นี่บุกเลยใช่ป่ะ
นิดนึงแล้วก็บุมเนี้ยอันนึง
ต้องเข้าพร้อมกันนะ
เนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ย
ไอ้ตอนนี้มาเคลียร์
ถึงหน้าห้องหินแล้ว
แต่มึงเคลียร์หน้ามากเว้ย
เคลียร์ก่อนเพื่อน
อันแท็บ
เคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมด
เนี่ยโวกวดอูเนี่ยเออกวดอูอ่ะ
น้องเตือนตัวอาโคแบบ
ป๋ากับฟ้าเทดาเมจข้างในเลยป๋า
พอแล้วจะถึงแล้วบ้าน
วิน
มาเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเพื่อนมา
วินเอบีพี่ดิ
จอดีมาจอมาจอมาจอ
แบบเบาเบา
ขอเอหน่อย
ฝากพิล่าก่อนนะน้อง
เดินไม่ออกแต่เบา
ไม่ต้องสนใจนะเพื่อนมาต่อเลยมา
เล่นไปเลยเพื่อน
ไปเลยไปเลยไปเลย3 2 1ไหนเข้า
ไอ้ฟิว
เอามาเข้ามา
คิดล่างไป
ชิดล่างมาชิดล่างมาชิดล่างมา
ยัง
ชิดล่างมาชิดล่าง
คิดล่างขาวเองด้วยนะยอด
เดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว
ส่งหน่อยดิส่งหน่อยส่งหน่อย
ไปไป
เป็นแถบละหมดเป็นแถบละหมดเพื่อนเป็นแถบละหมด
ไปแกนปิดตัวเติมนะ
ตายนะ
มาแล้วมาแล้ว
รู้แล้ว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 
ไปแกนปิดสาม
หน้าคนยืนคุยเฮียอะไรกันวะเนี่ยไอ้แฟง
เออไปแล้ว
เรียกเรียกเรียก
ก่อนไปก่อนไปก่อนถ่ายไปก่อนถ่ายไปก่อนมีเวลายังเล่นไม่ได้เฮียแม่งอยู่หินเป็นชั้นๆเลยเฮีย
ไอ้ตรงนี้มัน
เอา AB ให้หน่อย
เฮ้ยมันอยู่หินเลยมันไม่เรียกอะ
เออมึงบังคับมันตีเฮีย
ไม่กันไม่กัน
เออมันตีอยู่มันตีอยู่
เลยถ้ามันตี
มันน่าจะตีอยู่
ตีไหนจอ
มึงก็ขึ้นไปดิมึงก็ขึ้นไปเลย
ตีเลย
ตีแย่งตีแย่งเลย
นายไปต่อนายไปต่อได้นะ
ใครตีอยู่ก็ตีไปใครยังไม่ถึงก็ไปวิ่งรอเผื่อมันแตกได้วิ่งเข้าไปไวๆไง
ไอ้พี่บอล
บอลกลัวบ้านวิ่งชัวร์
วิ่งซ้ายอ่ะวิ่งซ้ายอ่ะ
เออกลัวเป็นบ้านวิ่งแน่เฝ้าไว้เฝ้าไว้
ชิดกำแพงดำไหมชิดกำแพงดำ
ถ้าฟินลงบอกเลยนะ
แถบละหมดนะเพื่อนเซฟตี้ดี
ชิดกำแพงดำชิดกำแพงดำ
ไอ้เหี้ยเอ้ยไหวหมด
เรียบร้อย
ถ่ายไปก่อนถ่ายไปเรื่อยไอ้เหี้ย
โคตรไกลเลยบ้านเนี้ยกันยากว่ะกันง่ายบุกยาก
บอลได้จะถึงแล้วป่า
เฮ้ยแล้วไอ้พวกคิวใหญ่ๆนั่นเขายังไงวะเงียบกิ๊บเลยบ้าง
ซัดกันอยู่ไงไม่มี
ใครบอกว่าไม่มีคนบุกมันไปบุกบ้านหลังรอกันหมดเลย
หรอ
เออทีจีก็ไม่มาบุก
เกี่ยงกัน
แต่มันน้ำเตะไปเดินน้ำเตะอะไรข้างบนทำไมมันไม่ค่อยโดนแบบโดนชาวโดนอะไรเลยวะ
มีหันที่คนเดียว
มึงโผล่ข้างบนก็ได้ไหนไม่ต้องเดินเยอะๆมึงไขแท็กกันสองคนเนาะ
ไอ้คนไม่มีอ่ะ
ไม่โดนชาวไม่โดนโกนเลย
ไอ้คนไม่มีอ่ะไข่ไอ้คนไม่มีไข่แทบอ่ะ
คอบุกไปทีได้ไวเนี่ยเป็นไงวะ
ที่มันมีสลับหินซื้อไม่คุ้ม
เฮ้ยแฟนฮันเตอร์คิวกูเข้ามาประตูขวาคนหนึ่งนะ
มาละมาละ
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
ไอ้คนไม่มีดาบพังอ่ะโป๊กข้างบนหน่อยดู
เอบีเนาะไอ้แจ็ค
โยบิเกอร์พี่โยบิเกอร์รอขวาหลเข้าไปเลย
ห้องหินแล้ว
เออไปเลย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 
กดไม่ได้มันลากไปโน่นเลย
เพื่อนแถบ
มันด้วยหินเป็นหินมันด้วยฆ่าไหม
หินมาเหรอ
หินบ้าน
เออคิวบ้านกูบ้าน
เฮ้ย UDM มาแล้ว UDM
น้องเอ้ย56แล้วนะระวัง
เลี้ยง
ไหวปะ
พี่ผมดูอยู่
56แล้วนะ
มีบ้านเราลง
ยังดิยัง
ดูให้เด็กแนะไอ้ดูให้ CR
ฆ่ามันนี่มึงฆ่ากูอ่ะฆ่ากูอ่ะ
ไอ้ลงหลัง
กูทุบแล้วกูทุบแล้วกูทุบแล้ว
ไหนไหนขึ้นไปไหนขึ้นไป
มึงตายก่อนตัวแรกวิตายก่อนตัวแรกไป
บอล
หนึ่งตัวอันสองตัวอันสามตัว
มึงฟังกูเคลียร์ได้ด้วยเหี้ยมึง
เออ
เลี้ยงเวลาได้เลี้ยงเวลาได้
เซตหินไว้เซตหินไว้
เปาเซหินเปาเซหินก่อน
5 6 5 5 6แล้ว5 6แล้ว
มาตาย
ไล่ฆ่าก่อนไล่ฆ่าไปก่อน
ไอ้เหี้ยมันหมดแล้วไอ้สัตว์มึงจะตีตีได้
UTM UTM UTM
เดี๋ยวยูทีเอ็มสองตัว
ไว้57
เอายูทีเอ็มออกก่อน
ออกถอยดิถอยดิถอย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 ดิถอยให้ถอยให้แอดถอยแอดค่ะ
ถอยไหนถอย
ถอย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 
ถอยแอดค่ะ
ไอ้บอล
ไหนมันโอน
ไหนโบข้างหลังนี่โบตัวเนี่ยไหนออกมา
เนี่ยมาโบข้างนอกเนี่ยโบข้างนอกไอ้200 ปอนด์ไปตู้นู่น
เอา6นะ
ตรงหินนู่น
ไอ้200 ปอนด์ไอ้สวรรค์ฮิวนี่อยู่อะไร
เข้ามาตัวนึงอ่ะ
งอตัวเร็วหน่อยสกเล็ก
ฆ่ามันเออ
200 ปอนด์
สกเล็ก
สกเล็กเอาไอ้เหี้ยสกเล็กก่อนเพื่อนเล็กมาหน่อย
เล็กหน่อยเล็กรัวๆเลย
ต้องช่วยกันโตช่วยกันโตช่วยกันโต
57
เออได้ด้วยนะเว้ยเหี้ยมึงได้แรงๆรู้เลยดิ
ไอ้แบงค์นายเข้าประตูขวา
เออยังไม่มาหากู
บอล
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ถ้ามึงตี58นี่ได้เลยนะหลัง
ข้างนอก
ได้
แม่งบบัว
ไอ้แบงค์นายถึงมึงยังแบงค์
ถึงแล้วตัวเดียว
เฮ้ยกูเข้ามาแล้วกูเข้ามาแล้วนั่งเข้าหินแล้ว
เอกไปเก็บ
มาตั้ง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 
เคลียร์ดิมาเคลียร์ดิมาเคลียร์ดิ
เกียร์หน่อย
เฮ้ยมันกดธงใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวมึงค่อย
ไม่ต้องตี
คือมึง
เคลียร์เนี่ย
มึงเคลียร์จากข้างในออกมาแล้วมึง
นาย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 
แล้ว57 30 ปีแล้ว
58ตีไว้58ตีนับเวลารอก่อนยืดก่อนยืดก่อน
ฆ่าเออฆ่าฆ่า
ไม่ได้
30 วิ30 วิ
มันทำอะไรไม่ได้
กูหน้าวับกูหน้าวับ
ไอ้เหี้ยมึงไล่เคลียร์ออกมาไล่เคลียร์ออก
หัวเรียกเปล่า
วิ่งวิ่งวิ่ง
A B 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 แจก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 
โยตีโยตีแล้วดันออกมา
วิ่งวิ่งไปแล้ว
แถบหน้าบ้านให้
ตัวเมื่อกี้
ชัวร์นะแบงค์
เออเออ
ตาม
ติดแถบกูแล้ว
A B A B A B
30 วิ
ติดแถบกู
ตีแล้วแต่ไม่ได้
เออสวย
ไปซีอาร์
ตีเลยตีเลย
ตีแล้ว
แต่แล้วแต่แล้ว